หลังศึกนครลำปางสิ้นสุด กองทัพไทยได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาด กรมพระราชวังหลังจึงโปรดให้ถอนทัพหลวงกลับลงมาประจำที่นครสวรรค์ เพื่อฟื้นกำลังและจัดระเบียบหัวเมือง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงโปรดให้ส่งข่าวชัยชนะกลับกรุงเทพ เพื่อแจ้งแก่ประชาชน และบรรดาขุนนางถึงความสงบแห่งบ้านเมืองที่ได้กลับคืน ในกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อทราบข่าวชัยชนะ เสียงระฆังและกลองชัยดังก้องทั่วพระนคร ประชาชนพร้อมใจกันสรรเสริญพระบารมี และร่วมฉลองความสงบแห่งบ้านเมือง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าทรงวางพระราชดำริให้ฟื้นฟูหัวเมืองเหนือที่เสียหายจากสงคราม โปรดให้ทรงเสบียงและแรงงานขึ้นไปช่วยบูรณะเมืองพิษณุโลก สุโขทัยและลำปาง พระยากาวิละได้รับพระราชทานเครื่องยศและบำเหน็จความชอบจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้กอบกู้เมืองลำปางและรักษาล้านนาให้คงอยู่ ขณะเดียวกัน โปรดให้จัดกองทัพรักษาด่านแม่ละเมา และเมืองตาก เพื่อป้องกันข้าศึกในอนาคต และให้สร้างแนวป้องกันตลอดลำน้ำยมและแม่น้ำแควใหญ่ การฟื้นฟูหัวเมืองหลังสงครามทำให้ผู้คนเริ่มกลับมาอยู่อาศัยและเพาะปลูกได้อีกครั้ง ตลาดและวัดวาเริ่มกลับมามีชีวิตชีวา ชีวิตผู้คนค่อยๆคืนสู่ความปกติ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า ทรงรับรายงานการฟื้นฟูจากหัวเมืองเหนือด้วยความพอพระทัย และมีพระราชดำริให้ส่งครูบาอาจารย์และข้าราชการไปอบรมประชาชนในหัวเมือง ทรงเน้นให้คนในหัวเมืองเหนือยึดมั่นในศาสนา ความจงรักภักดี และการพึ่งพากันในยามยาก เพื่อป้องกันมิให้พม่ากลับมารุกรานได้อีก การสิ้นสุดสงครามครั้งนั้นไม่เพียงเป็นชัยชนะทางทหาร แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการรวมแผ่นดินสยามให้มั่นคง ภายใต้ราชจักรีวงศ์ที่เพิ่งสถาปนา